ครับกับผมว่าที่ร้อยเอกปารพลตาปิงนายกเทศมนตรีตำบลต้นธงปริมาณขยะในพื้นที่ตำบลต้นธงปี 2565 ถึง 2567 นะครับก็มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าในปี 2567 เองนะครับมีปริมาณที่ลดลงนะครับร้อยละ 50 เป็นขยะอินทรีย์ ขยะทั่วไปนี่มีร้อยละ 30 นะครับส่วนขยะรีไซเคิลนะครับร้อยละ 18 ที่เหลือก็เป็นขยะอันตรายนะครับซึ่งในวันนี้ก็ผมก็จะนำทุกท่านนะครับไปดูการบริหารจัดการธนาคารขยะของหมู่ 7 บ้านจักรคำภิมุขนะครับซึ่ง บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นก็มีรายได้จากการ ขายขยะรีไซเคิลนะครับเป็นเงินนักอยู่นะครับก็ขอเชิญตังพ่อแม่พี่น้องไปรับชมได้นะครับ
สวัสดีค่ะพิชพรศรีบุญเรืองเจ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่7บ้านจักรคำภิมุขนะเจ้าก็วันนี้มาปากับกองทุนขยะเพื่อสวัสดิการบ้านจักรคำภิมุขนะเจ้าก็สำหรับกองทุนขยะเพื่อสวัสดิการบ้านจักรคำภิมุขนะเจ้าเริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2564 นะเจ้าซึ่งตอนนั้นนะเจ้าทางปกำนันอเนกธนัญชยานนท์นะเจ้าก็เล็งเห็นว่าในหมู่บ้านจักรคำภิมุขของเรานะเจ้าเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะเจ้าประชากรค่อนข้างเยอะมีประชากรอยู่ 365 ครัวเรือนนะเจ้าก็เลยมีปัญหาเรื่องขยะขึ้นมาแล้วก็ทาง ปกำนันก็เลยเสนอไปทางการที่ประชุมนะเจ้าเป็นมติที่ประชุมว่าเราจะมีการจัดตั้งโครงการขยะเพื่อสวัสดิการในชุมชนบ้านจักรคำภิมุขของเขาขึ้นนะเจ้าซึ่งมติที่ประชุมนะเจ้าเห็นด้วยนะเจ้าตอนนั้นนะเจ้าเราได้เป็นการจัดตั้งเป็นผ้าป่าขยะนะเจ้าโดยทางท่านพระครูวิราชธรรมจักรเข้าร่วมในการจัดตั้งนะเจ้ายอดของบัญชีตอน เปิดรอบแรกนะเจ้ามีอยู่ 2,000 กว่าบาทนะเจ้าซึ่งเป็นผ้าป่าขยะแล้วก็ตั้งโต๊ะนะเจ้ารับสมาชิกเริ่มแรกมี135 ครัวเรือนนะเจ้าที่เข้าร่วมกับกองทุนขยะของเรานะเจ้า ซึ่งณปัจจุบันนี้นะเจ้าเงินในกองทุนนะเจ้า มีการหมุนเวียนแล้วก็ยอดสุทธิอยู่ที่ 43,560 บาทนะเจ้าก็มีการต่อเนื่องมาเรื่อยๆซึ่งกองทุนขยะนะเจ้าจะเก็บทุกๆวันที่ 10 ของเดือนนะเจ้าทุกๆเดือนจะมีทางผู้นำชุมชนนะเจ้าจิตอาสาร่วมกันเก็บขยะ ซึ่งจะมีการประชาสัมพันธ์ก่อนวันที่ 10 นะเจ้า ซึ่งเป็นวันแจกเบี้ยผู้สูงอายุนะเจ้า จะมีการประชาสัมพันธ์คือทางพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านจักรคำภิมุขนะเจ้าที่จะนำขยะบริจาคเข้ากับกองทุนนะเจ้านำขยะมาไว้หน้าบ้านหน้าซอย เพื่อที่ว่าทางผู้นำชุมชนจะเป็นผู้ไปเก็บนะเจ้า แล้วก็นำขยะมาไว้ที่ศาลา SML เพื่อนำขายแล้วก็นำยอดเงินเข้ากองทุนนะเจ้า สวัสดิการของกองทุนนะเจ้าณปัจจุบันนี้นะเจ้าจะมีสวัสดิการอยู่2อย่างนะเจ้าอ้อสามอย่างด้วยกันนะเจ้า อย่างแรกนะเจ้าจะเป็น สวัสดิการที่ว่าใครเจ็บเป็นนะเจ้าเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลำพูนนะเจ้า โดยมีใบรับรองแพทย์มาครอบครัวละไม่เกิน3ครั้งต่อปีนะเจ้าจะได้ครั้งละ300บาทนะเจ้า แล้วก็เป็นสวัสดิการที่2จะเป็นสวัสดิการที่ว่า ครอบครัวของสมาชิก กองทุนขยะที่เสียชีวิตนะเจ้าก็จะได้การรับเงิน สวัสดิการนี้เข้ากล่อง ร่วมทำบุญนะเจ้าในงานนะเจ้าจำนวนครอบครัวละ500บาทนะเจ้า แล้วก็ยังมีในส่วนของที่ว่า เงินสาธารณประโยชน์นะเจ้าอย่างเช่นเป็นกิจกรรมของวันเด็กดำหัวผู้สูงอายุอีนะเจ้าจะเป็นกิจกรรมในหมู่บ้านนะเจ้าก็จะมีการมติที่ประชุมนะเจ้าขอเงินในส่วนนี้นะเจ้าเข้าร่วม ซึ่งปัจจุบันในวันนี้นะเจ้าก็มีการประชุมของการดำหัวผู้สูงอายุนะเจ้าที่จะเกิดขึ้นในประเพณีปีใหม่เมืองนี้ขึ้น ก็ทางกองทุนขยะก็ได้มอบเงินเพื่อเข้า ร่วมนะเจ้า 5,000 บาทนะเจ้า สำหรับที่ว่าตั้งหน้านี่กองทุนขยะเราจะมีอย่างต่อเนื่องไปก่อยนะเจ้าสำหรับสวัสดิการ การเป็นการเจ็บและก็การตายเรามีแล้วนะเจ้า ต่อเนื่องเฮาจะเสนอในที่ประชุมเป็นการเกิดนะเจ้าที่ว่า เราจะรับขวัญเด็กเกิดใหม่ในหมู่บ้านนะเจ้าแต่ก็ยังบ่ได้เข้าที่ประชุมเตือนเป็นการที่ว่าวางแผนไว้นะเจ้า สำหรับกองทุนขยะบ้านจักรคำภิมุขนะเจ้าก็มีคณะกรรมการผู้ขับเคลื่อนนะเจ้าก็นำโดยนะเจ้าผู้ใหญ่บ้านนะเจ้าแล้วก็ทางผู้นำชุมชนนะเจ้าแล้วก็เป็นทางอสม จิตอาสานะเจ้ารวมกันดำเนินงานแล้วก็ขับเคลื่อนไอกองทุนขยะนี้ขึ้นมานะเจ้า ก็สำหรับกองทุนขยะนะเจ้าก็ทำให้เห็นว่าทางหมู่บ้านนะเจ้าได้มีส่วนร่วมด้วยกัน มีประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะเจ้า ทางตรงก็คือทางหมู่บ้านนะเจ้า คือทางหมู่บ้านจะสะอาดขึ้นนะเจ้าขยะลดลงแล้วก็ทางอ้อมก็คือว่าสามารถนำเงินของขยะไปใช้เป็นสวัสดิการให้กับชุมชนนะเจ้า แล้วก็ทุกคนในหมู่บ้านนะเจ้ามีส่วนร่วมในการนำขยะมาบริจาคก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะเจ้า ก็ขอขอบคุณนะเจ้าทาง ผู้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกองทุนขยะและกับคณะกรรมการทุกท่านนะเจ้ารวมถึง พี่น้องบ้านจักรคำภิมุขทุกคนนะเจ้าที่มีโครงการขยะแล้วก็ร่วมกันขับเคลื่อนให้เกิดโครงการดีๆนี้ขึ้นมานะเจ้า ก็ขอบคุณนักๆเจ้า